ภาพคนตากแดด
ไปเลย
นี่มันสภาพคนตากแดดทั้งวันทั้งคืนเหรอเนี่ย นี่มันสภาพคนแบบหน้าคนที่แบบตากแดดมาเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
ให้พี่ไปล้างแอร์ที่บ้านนะครับ
นี่ไงไว้ฝั่งนี้ถ้าตั้งตั้ง
เดี๋ยวพี่ไปแบกเตียงขึ้นห้องบอกพี่
เสียงอร่อย
ไอ้หมีไอ้หมี
สาวๆทำอะไรกันอยู่
มันโผล่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยตั้งเอามาตั้งอย่างนี้ก่อน
โอ้ยตกใจ นึกว่าผีหลอก
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หมีมานี่มา
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หมีมาอ้อนตุ้นเฉยเลย
รักหนูมากๆนะจ๊ะ อย่าลืมมาดู คณะลิเก ครูบอลด้วยนะจ๊ะ พ่อจ๋าเลยอยู่กับของเนี่ย อ่า พ่อจ๋าแม่จ๋า
มันโผล่แล้ว
มีมาเร็วมามีมา
มีทำกันแล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มีระวังหมอนในข้างหลังเขากำลังขายที่นอนกันอยู่เลย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋าหมอนหมอนสองใบ
มาดู คณะลิเก
คณะลิเก
คณะครูบอล
คณะครูบอล
ด้วยนะจ๊ะ
ด้วยนะจ๊ะ
อ่าพวงมาลัยพวงมาลัย
มาไล่
พวงมาลัย
มาไล่
แบงค์พันแบงค์ห้าร้อย
มาเลย
เยอะๆขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
รักนะ
รักนะ
อ่า
มีมา